ปานทิพย์ปานทิพย์อยู่ไหน ปานทิพย์ หาปานทิพย์หาปานทิพย์ไม่เจอเลยอ่ะ
ความสุข ไม่ใช่อยู่ที่มีเท่าไร ความสุข อยู่ที่พอเมื่อไร พอใจหรือยัง ในสิ่งที่เรามี ความสุข ไม่ใช่อยู่ที่มีเท่าไร ความสุข อยู่ที่พอเมื่อไร พอใจหรือยัง ในสิ่งที่เรามี รักคนที่เขา รักเรา รักเรา ไม่มองไม่มองเศร้า คืนคมคนที่เรารักคนที่เรา
เขาไม่รักเรา
เขาไม่รักเราคมคืน อุรา คมคืนอุรา รักคนที่เขา รักเรา รักเรา ไม่มองไม่มองเศร้า คืนคมคนที่เรารักคนที่เรา
เขาไม่รักเรา
เขาไม่รักเราคมคืนอุรา คมคืนอุรา ความสุข ไม่ใช่อยู่ที่มีเท่าไร ความสุข อยู่ที่พอเมื่อไร พอใจหรือยัง ในสิ่งที่เรามี ความสุข ไม่ใช่อยู่ที่มีเท่าไร ความสุข อยู่ที่พอเมื่อไร พอใจหรือยัง ในสิ่งที่เรามี รักคนที่เขา รักเรา รักเรา ไม่มองไม่มองเศร้า คืนคมคนที่เรา
มีตู้บริจาคค่าน้ำค่าไฟนะคะ อย่าลืมทำบุญด้วยนะคะ การบริจาคค่าน้ำค่าไฟนะคะ จะทำให้ชีวิตสว่างไสวนะคะ ดังไฟนีออนนะคะ อย่าลืมทำบุญกันเยอะๆนะคะ เดินออกมาแล้วนะคะ ก็มาถ่ายด้านข้างๆโบสถ์นะคะ อ่า ด้านข้างๆเจดีย์นะคะ ก็เป็นสีขาวนะคะ ผสมกับสีทองนะคะ สวยงามนะคะ แต่ละวัดแต่ละวัดนะคะ ก็จะทำได้สร้างได้สวยงามนะคะ ไม่แพ้กันเลยนะคะ ตรงนี้นะคะเป็นวัดแสนสุข วิสุทธิวรารามนะคะ ตั้งอยู่แถวแถวบางแสนนะคะ ไม่ใช่วัดแสนสุขที่มีเปรตนะคะ อันนี้เป็นอีกหนึ่งวัดนะคะ ที่ตั้งอยู่ใกล้เคียงกันนะคะ แต่ตรงนี้จะเป็นเจดีย์สีขาวนะคะ ก็สร้างมาใหม่นะคะ สวยงามนะคะ อันนี้เราก็เพิ่งไปครั้งแรกนะคะ ก็สวยงามดีนะคะ แปลกตาดีนะคะ ก็มาทำบุญนะคะ ก็ไม่รู้จะไปไหนเราก็มาสร้างกุศลนะคะ ไว้สำหรับยามที่เราหมดลมหายใจนะคะ ก็จะได้ได้ไปแต่บุญกรรมนะคะ ยามที่เราหมดลมหายใจสิ่งที่จะนำติดตัวไปได้ ก็มีแต่บุญและกรรมนะคะ เราจึงต้องเร่งทำบุญไว้นะคะ แต่ก่อนนะคะ เราก็ไม่ค่อยเอ่อได้ทำบุญสักเท่าไหร่นะคะ ตอนนี้เราก็มาฟังท่านพระอาจารย์นะคะ เขากล่าวไว้แบบนี้นะคะ เราก็เลยต้องมาหมั่นทำบุญนะคะ หมั่นทำบุญเพื่อติดตัวไว้นะคะ ยามที่เราหมดลมหายใจนะคะ เราก็ไม่รู้นะคะ ว่าเวรกรรมมีจริงหรือเปล่า บุญกรรมมีจริงไหม แต่เราก็ทำไว้นะคะ ไม่เชื่อก็อย่าลบหลู่ เผื่อมีจริงเราก็ยังได้สร้างไว้นะคะ โลกเรานะคะจะน่าอยู่ขึ้นเยอะนะคะ ถ้าทุกคนนะคะรู้จักเวรกรรมและบุญบาปนะคะ ก็จะทำให้ทุกคนเป็นคนดี แล้วก็ไม่ทำร้ายซึ่งกันและกันนะคะ ไม่ก่อกรรมชั่วกับผู้อื่นนะคะ โลกเรานะคะก็จะน่าอยู่ขึ้นเยอะเลยนะคะ สาธุสาธุสาธุ ด้านนี้นะคะ องค์พญานาคนะคะ ก็จะเป็นสีน้ำเงินเข้มนะคะ เห็นไหมคะ แต่เราชอบนะ สีน้ำเงินเข้มตรงนี้ดูแบบสวยดีนะคะ เป็นแบบดำทะมึนเลยนะคะ สวยงามนะคะ ดูอาร์ตดีนะคะ เป็นศิลปะนะคะ เราจะเดินนะคะ ไปลงบันไดมานะคะ เพื่อให้ทุกคนเห็นโมเมนต์นะคะ ในด้านแบบด้านเจดีย์นะคะ สีขาวแล้วก็นี่ยกโทรศัพท์ขึ้นไปสูงๆนะคะ ยกกล้องไปสูงๆก็จะเห็นเต็มจอเลยนะคะ ก็เดินลงมานะคะ ก็จะได้อีกหนึ่งช็อตสวยๆนะคะ
ตอนนี้นะคะเรามาอยู่วัดบางแสนนะคะ อะไรนะวิสุท
วิสุทธิวราราม
ธารามอะไรประมาณนี้นะคะ ก็มาเดินชมกันก่อนค่ะ ตรงนี้ก็หมดแล้วนะคะ ลงอีกค่ะ ค่ะ ก็เป็นวัดสีขาวนะคะ สวยมากเลยนะคะเขาเรียกอะไรเจดีย์นะคะ เป็นเจดีย์สีขาวสวยมากนะคะ ก็รอบๆตัวเรานะคะ ก็จะเป็นบัวนะคะ เห็นไหมคะ ก็ตอนนี้นะคะเขาก็ยังทำไม่ค่อยเสร็จนะคะเขาก็จะต่อเติมไปเรื่อยๆนะคะ ตรงนี้น่าจะเป็นวัดใหม่นะคะ เพราะเราเป็นคนชลบุรีเรายังไม่เคยมาเลยนะคะ เราเพิ่งมาเป็นครั้งแรกนะคะ ก็ด้านนู้นนะคะเขาถ่ายพรีเวดดิ้งพรีเวดดิ้งแต่งงานอะไรกันนะคะแบบโห แล้วก็ ไม่ร้อนไม่ไหวแล้วค่ะ
ร้อนเกิน
ไม่แดดเปรี้ยงนะ ไปไหนกันแล้วว่า ปานทิพย์ปานทิพย์หายอ่ะ นั่นไงปานทิพย์มันอยู่นั่น มันอยู่ข้างวัด
เออ
เออ
พอเราพอเราเราออกอันนี้เขาขึ้นไปทางนั้นอะไรกันเนี่ย แต่ก็บอกอ้าวไป